ตอนนั้นอายุที่ สิบห้า นะคะ ด้วยความรับผิดชอบนะคะที่ต้องมาหาเงินช่วยครอบครัว ช่วยพ่อช่วยแม่นะคะ แล้วก็เลี้ยงน้องเพื่อให้น้องได้เรียนนะคะ ก็คือเข้ามาทำงานที่กรุงเทพ หนูต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อน ในในส่วนตัวของหนูแล้วเป็นคนที่อารมณ์ร้อนไม่ฟังใคร เอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ ณ ตอนนี้ก็คือฟังมากขึ้น เอาคำพูดของแต่ละคนที่เรามาบอกเรามาเปลี่ยนแปลงตัวเองการทำงานนะคะ มันไม่สวยหรูเหมือนกับที่เราเรียนอยู่ในห้องเรียน ในห้องเรียนคือเป็นทฤษฎีในการทำงานนะคะ แต่ชีวิตจริงที่เราต้องมาเผชิญ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสังคมนะคะ การเรียนรู้เท่านั้นที่จะทำให้เราเติบโต และเป็นคนที่มีคุณภาพในองค์กรต่อไปค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เก๋ค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็วันนี้เราอะทำงานร่วมกันมาตั้งนานแล้ว แต่เราก็ยังไม่มีเวลาคุยกันส่วนตัว ยันก็ทำงานที่ ซีพีแรม มาก็เป็นยุคแรกๆ ผู้บุกเบิกในการทำงานที่ ซีพีแรม พี่เห็นว่าเราทำงานมามากกว่า ยี่สิบห้า ปี อยากให้เราเล่าประสบการณ์การทำงานที่ ซีพีแรม ให้ฟังหน่อยค่ะ
หนูเริ่มทำงานที่นี่เมื่อปี สองห้าสามเจ็ด เรียนยังไม่จบปริญญาตรีด้วยซ้ำนะคะ ที่เข้ามาทำงานที่นี่ เนื่องจากว่าที่หนูต้องเข้ามาในกรุงเทพนะคะ ที่ตอนนั้นอายุที่ สิบห้า นะคะ พ่อแม่ก็คือทำไร่ทำนานะคะ มีพี่น้องสองคน แล้วก็เป็นคนโตนะคะ ความใฝ่ฝันที่ตั้งแต่เด็กนะคะ ก็คืออยากรับราชการนะคะ ก็คือเป็นครูหรือทำงานในส่วนของข้าราชการ แต่ด้วยความรับผิดชอบนะคะ ที่ต้องมาหาเงินช่วยครอบครัว ช่วยพ่อ ช่วยแม่นะคะแล้วก็เลี้ยงน้องเพื่อให้น้องได้เรียนนะคะ ก็คือเข้ามาทำงานที่กรุงเทพ เราไม่สามารถเลือกได้ว่าเราอยากทำงานอะไรนะคะ พอเข้ามาก็ได้มาทำงานที่องค์กรนี้เป็นองค์กรแรกนะคะ ซึ่งทำงานที่นี่เป็นยุคแรกๆในส่วนของอ่าที่โรงงานที่สุวินทวงศ์ ซึ่งตอนนั้นที่หนูเข้ามาทำคือในส่วนของการผลิตเค้กนะคะ แล้วก็มีการผลิตขนมปัง ผลิตเพสตรีและผลิตครัวซอง ซึ่งในตรงนั้นก็คือเป็นอาคารเล็กๆที่เรายังทำงานกันอยู่ค่ะ ถือว่าหนูได้ผ่านสินค้ามาทุกผลิตภัณฑ์ในการทำงานของที่นี่ ในการทำงานของยุคแรกๆนั้น เราเน้นเรื่องของคนจะเป็นส่วนหลักเพราะเราต้องใช้ฝีมือในการทำงานนะคะ ฝีมือแรงงาน ฝีมือคนนะคะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องจักรที่ทันสมัยที่สุดในตอนนั้นก็คือจะเป็นเครื่องผสม เครื่องรีออง แล้วก็เตาอบนะคะ ค่อนข้างที่เป็นเครื่องจักรเล็กนะคะ เราดีใจที่สุดที่เราได้เครื่องแพ็คอัตโนมัติที่มาทำงาน ช่วยในการทำงานของเรา ก็คือในเรื่องของเครื่องตัวนี้ที่เอาเข้ามาคือมาบรรจุขนมปังสลัดหมูหยองและสลัดสามสหาย ส่วนที่เรายังไม่ประทับใจก็คือ เค้กโรลวานิลาคาปูยังใช้แรงงานคนในการบรรจุอยู่ค่ะตอนหนูอยู่ที่สุวินทวงศ์นะคะต้องทำงานเป็นทุกจุดเพราะสินค้าของเรามีความหลากหลายมีทั้งเค้กและคุกกี้พายครัวซองขนมปังอยู่ที่เดียวกันซึ่งในตอนนั้นใครเสร็จก่อนก็ต้องไปช่วยซึ่งกันและกันเพื่อผลิตสินค้าตัวนั้นให้ทันกับยอดที่สั่งนะคะโดยที่เรามีความเป็นพี่เป็นน้องที่ค่อนข้างสูงและช่วยกันโดยที่ไม่ต้องร้องขอแล้วก็ไม่มีใครมาสั่งนะคะจากนั้นกิจการมีความเติบโตนะคะในในส่วนของปี สองห้าสี่หนึ่ง เราได้มีการย้ายฐานผลิตจากเดิมที่อยู่สุวินทวงศ์มาอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังจากอาคารเล็กๆสู่อาคารหลังใหญ่นะคะการทำงานของเราก็มีเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะระบบการทำงานต่างๆก็เปลี่ยนแปลงระบบมาตรฐานก็เข้ามาเริ่มมีเป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องปฏิบัติตามนะคะการผลิตแบ่งออกเป็นสองฝ่ายนะคะก็คือฝ่ายผลิตขนมปังและเค้กนะคะยันก็ดูในส่วนของผสมเค้กนะคะและคุกกี้นะคะจากนั้นได้มีโอกาสโอนย้ายนะคะไปดูในส่วนของแพ็คขนมปังนะคะประมาณสองปีหลังจากนั้นก็ได้มีโอกาสนะคะที่องค์กรให้ความไว้เนื้อเชื่อใจนะได้ปรับเป็นผู้จัดการแผนกดูแลในส่วนของผลิตเค้กชิ้นและก็ซอฟต์เค้กค่ะและในปี สองห้าห้าสอง นะคะโรงงานมีการขยายตัวนะครับมีจากเดิมมีลาดกระบังหนึ่งและลาดกระบังสองนะคะได้โอนย้ายหน่วยงานนะคะมาอยู่ในส่วนของลาดกระบังสองดูแลในรายผลิตกลุ่มเพสตี้และก็หน่วยงานสนับสนุนต่างๆอีกหลายจุดจนปัจจุบันนะคะทางองค์กรก็ได้ให้โอกาสในการปรับตำแหน่งนะคะขึ้นมาเป็นผู้จัดการฝ่ายผลิตขนมปังค่ะ
หลังจากที่ยันทำงานที่ ซีพีแรม มา ยี่สิบแปด ปี ยันมีความประทับใจอะไรบ้าง ซึ่งทำให้เราทำงานได้ยาวนานขนาดนี้ค่ะ
ก็สิ่งที่ประทับใจนะคะก็คือจนถึงทุกวันนี้นะคะหลักๆเลยก็คือมีความเป็น เหมือนเป็นบ้านหลังที่สองนะคะของเราที่ต้องดูแลความสะอาดไม่ว่าจะเป็นพนักงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเป็นระเบียบนะคะเพราะโรงงานเราผลิตอาหารนะคะเราต้องผลิตสินค้าที่มีความปลอดภัยให้สู่ผู้บริโภคค่ะ ซีพีแรมยังเปรียบเสมือนครอบครัวมีพี่มีน้องที่คอยให้ความช่วยเหลือตลอดเวลาให้คำแนะนำดีๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตและการทำงานค่ะระหว่างที่ทำงานนะคะหนูก็ได้ศึกษาเรียนต่อไปด้วยต้องจัดสรรเวลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลาเรียนให้เหมาะสมค่อนข้างหนักเวลาท้อหรือหมดกำลังใจ พี่ๆน้องๆที่ทำงานคอยให้กำลังใจและช่วยเหลือจนเรียนจบปริญญาตรีค่ะก็หนูเรียนจบปริญญาตรีนะคะสาขาการจัดการที่มหาลัยราชภัฏราชนครินทร์ค่ะมันทำให้หนูได้ได้เอาความรู้นะคะที่เราได้ไปศึกษามาเรื่องของด้านการจัดการมาจัดการในส่วนของรายผลิต ที่จะให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากขึ้นค่ะ
หลังจากที่ยันได้โอนย้ายไปดูตามหน่วยงานต่างๆที่ยันได้เล่าให้พี่ฟังเรามีหลักการในการดูแลทีมงานอย่างไรบ้างคะ
ในส่วนของที่หนูได้ดูงานหลายๆอย่างและหลายๆจุดนะคะการสร้างทีมงานไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะแต่ละคนมาจากต่างครอบครัวและอายุที่แตกต่างกันนะคะโดยเฉพาะน้องรุ่นใหม่ๆทุกคนมีความคิดเป็นของตัวเองและมีความคิดที่แตกต่างในฐานะที่เราเป็นหัวหน้างานนะคะต้องเป็นศูนย์รวมของทีมงานให้ได้ต้องสร้างความศรัทธาความไว้วางใจความเข้าใจร่วมกันของทีมงานสร้างเป้าหมายและวิธีการทำงานให้เป็นที่ยอมรับร่วมกันรวมถึงสร้างบรรยากาศในการทำงานให้มีความสนุกให้มีสีสันนะคะทำให้ทุกคนมีความสุขในการทำงาน ทุกๆวันและแบ่งปันความสุขนั้นให้กับคนรอบข้างเมื่อเกิดปัญหาก็ไม่โทษกันนะคะแต่จะให้ช่วยกันคิดและแก้ปัญหาหนูก็ได้ยึดหลักการทำงานนะคะยึดหลักอริยสัจสี่เหมือนที่คุณภัยพันธ์หรือพี่เจนะคะที่เคยได้แบ่งปันให้เป็นแนวทางการทำงาน หนึ่ง เข้าใจปัญหาว่ามันคืออะไร สอง ค้นหา สาเหตุของปัญหาว่าเกิดจากอะไรนะคะ สาม หาวิธีดับปัญหานั้น สี่ หาวิธีปฏิบัติให้พ้นจากปัญหานะคะรวมถึงการใช้หลักสามจริงของจริงข้อมูลจริงสถานที่จริงทุกครั้งนะคะตัวอย่างเช่นการจัดการของเสียในลายผลิตต้องวิเคราะห์ให้รู้ว่าปัญหาเกิดจากอะไรเช่นสังขยาไส้แตกค้นหาปัญหาที่เกิดขึ้นว่ามีทั้งหมดกี่สาเหตุทำให้ขนมปังไส้แตกนะคะหาทางเลือกและวิธีการแก้ไขและนำปฏิบัติเพื่อลดสาเหตุดังกล่าวในฐานะที่เราเป็นหัวหน้านะคะเราก็ต้องมีความกล้าเพื่อเป็นแบบอย่างได้แก่กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจถ้าเราตัดสินใจอะไรไปแล้วแล้วมีความผิดพลาดเกิดขึ้นเราต้องกล้ารับผิดชอบและเพื่อผนึกกำลังให้น้องๆมีกำลังใจในการทำงานแล้วงานที่ได้รับมอบหมายก็จะบรรลุผลสำเร็จไปด้วยดีค่ะสุดท้ายคือเราได้ใจการทำงานนะคะเป็นทีมเวิร์กไม่ว่าจะเป็นทีมไหนๆก็สามารถใช้หลักการเดียวกันนี้ได้ค่ะ
ยันได้วางเป้าหมายการทำงานหรือว่าเป้าหมายในการใช้ชีวิตส่วนตัวยังไงบ้างคะ
สำหรับในการทำงานนะคะจากที่ได้รับโอกาสไปอบรม Lean Master กับสมาคมส่งเสริมเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นนะคะหนูต้องการนำสิ่งที่เรียนมาไปปรับปรุงในกระบวนการผลิตในลายผลิตเพื่อลดขั้นตอนในการทำงานซ้ำๆลดความสูญเปล่าและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานเพื่อลดต้นทุนในการผลิตให้กับองค์กรช่วยให้พนักงานทำงานได้ง่ายขึ้นและมีความสะดวกและความรวดเร็วเช่นการจัดการ line balance ผสมบรรจุนะคะเพื่อลดขั้นตอนการรอต่างๆที่ส่งผลให้เกิดปัญหาไม่ว่าจะเป็นด้านคุณภาพด้านของเสียนะคะอีกเป้าหมายหนึ่งในเมื่อที่เราเรียนมาแล้วนะคะการประกวด Lean Award จะเป็นผู้นำผลักดันให้ ได้รางวัลสูงสุด อีกทั้งจะประยุกต์ใช้หลักการ Total Productive Maintenance นะคะ หรือ ที พี เอ็ม ในเสา เอ เอ็ม ให้เกิดขึ้นจริงทั่วทั้งองค์กรค่ะ นอกจากนี้ในจุดที่ยังใช้แรงงาน เช่น ผัดไส้ งานผสม งานเตาอบนะคะ ที่ต้องใช้พนักงานที่มีทักษะ ก็ตั้งเป้าหมายว่าจะรักษาพนักงานให้อยู่คู่กับองค์กรนานๆนะคะ โดยการพัฒนา skill ให้พนักงานมีความสามารถเพิ่มยิ่งขึ้น ได้ค่าตอบแทนเพิ่มขึ้น สำหรับเป้าหมายของตัวเองในการทำงานทุกคนก็มีความฝันอยากให้ครอบครัว และคนที่เรารักเช่นพ่อแม่ได้อยู่สุขสบาย หนูภูมิใจที่สุดคือสร้างบ้านที่ต่างจังหวัดได้สำเร็จค่ะ ก็ในส่วนตรงนี้นะคะที่มีความภาคภูมิใจที่ได้สร้างบ้านให้กับพ่อแม่นะคะ เนื่องจากว่าจากเดิมที่หนูอยู่ อยู่คล้ายๆตีนเขาที่เพชรบูรณ์ที่มีเขาล้อมรอบนะคะ ที่บ้านก็มีอาชีพก็คือทำนานะคะทำทำไร่ทำนาตามปกติค่ะพ่อก็คือทำสวนข้าวโพดนะคะ บ้านก็เป็นบ้าน ไม้เก่าๆนะคะ ที่พ่อแม่ต้องอยู่ข้างบนแล้วก็เดินไปเดินมานะคะ พังแหล่ไม่พังแหล่แต่เราก็ฮึดเก็บหอมรอมริบนะคะในตัวทำงานที่นี่มา ยี่สิบห้า ปีนะคะ ก็ได้เอาเงินในส่วนเงินเก็บในส่วนนี้นะคะได้สร้างบ้านอยู่ในเมืองนะคะ เพื่อให้ในด้านสาธารณูปโภคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถเรื่องของถนนนะคะ เรื่องของอะไรต่างๆ ที่เราต้องใกล้หมอใกล้ชิดหมอ สถานที่พยาบาลต่างๆ ได้สะดวกสบายมากขึ้น พ่อก็ไม่ต้องลำบาก แม่ก็ไม่ต้องลำบากที่จะต้องเข้าไปหาหมอในยามแก่เฒ่าค่ะ บ้านตรงนี้ก็อยู่ที่ เพชรบูรณ์นะคะอำเภอเมืองค่ะ หนูก็จะมีผลงานต่างๆนะคะที่ส่งเข้าประกวดไม่ว่าจะเป็นโครงการส่งประกวด ซีพีแรม Award Chairman Award นะคะ President Award แต่ที่น่าภูมิใจที่สุดในโครงการที่ผ่านมาคือการส่งประกวด Lean Award ที่เราได้ Silver โรงงานลาดกระบังสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ที่ภูมิใจมากที่สุดเพราะว่าตัวนี้ค่ะหนึ่งคือเราได้ไปเรียนแล้วนะคะ ได้นำองค์ความรู้มา พัฒนานะคะ แล้วก็ได้มีการปรับปรุงลายต่างๆ ให้เกิดประสิทธิผลนะคะ ในการที่เราได้ไปเรียนมานะคะ แล้วก็ภาคภูมิใจที่สุดก็คือเราได้สอบผ่าน Lean Master ค่ะ
ค่ะในบทบาทที่ปัจจุบันเราเป็นผู้จัดการฝ่ายผลิต เรามีการส่งต่อองค์ความรู้ไปสู่รุ่นน้องๆยังไงบ้างคะ
ก็ก่อนอื่นนะคะก็คือให้คำแนะนำก่อน แล้วก็มอบหมายงานนะคะ มอบหมายงานแล้วเราก็ติดตามนะคะ ให้เกิดการเรียนรู้ น้องก็จะมาปรึกษานะคะว่าเรื่องของการทำงานยกตัวอย่างเช่นการจัดแผนผลิตนะคะก็ให้น้องเขาหนึ่งก็คือต้องคิดแคปเป็นนะคะสอนวิธีการคิดแคปสองเรื่องของการติดตามนะคะก็คือจะมีการติดตามอยู่เรื่อยๆนะคะให้น้องรายงานปัญหาต่างๆแล้วเราก็จะแนะแนวค่ะก็ในในส่วนที่หนูเคยผิดพลาดจากการทำงานมาก็จะอธิบายว่า ปัญหาเนี้ยถ้าเราทำเรื่องนี้เราจะเจอปัญหาอะไรถ้าเราทำเรื่องนี้จะเกิดปัญหาอะไรนะคะเพื่อให้น้องเขาเรียนรู้ทางลัดนะคะเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำจากที่เราเคยได้ได้ประสบหรือพบเจอมาก่อนค่ะ
ในการทำงานของที่นี่มันจะมีความเครียดหลายๆด้าน ยันมีวิธีการผ่อนคลายยังไงบ้างเดี๋ยวลองเล่าให้พี่ฟังหน่อย
ค่ะก็ในส่วนนี้นะคะที่มีวิธีการจัดการความเครียดจากการทำงานนะคะหนึ่งก็คือเรื่องของการออกกำลังกายนะคะมีชมรมแบดมินตันนะคะที่ที่เราได้ได้ได้อยู่ในทีมนั้นนะคะไปตีแบดนะคะจันทร์พุธศุกร์นะคะสามวันนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะสิ่งที่ ทำให้เราผ่อนคลายได้ที่สุดก็คือการได้ไปเที่ยวนะคะหาความสุขให้ตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่หนูชอบที่สุดก็คือภูเขาที่ต้องไปเที่ยวทุกปีนะคะก็คือภูทับเบิกที่บ้านเองนะคะอากาศที่บริสุทธิ์จะทำให้เราผ่อนคลายความเครียดจากการทำงานค่ะ
คำว่ากล้าที่จะเปลี่ยนแปลงมันมีความสำคัญกับชีวิตของยันยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ในส่วนของกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะจากที่หนูเล่าประสบการณ์นะคะหนึ่งคือมีการโยกย้ายไปหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเค้กขนมปังคุกกี้นะคะหนูต้องกล้าที่จะยอมรับแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนเพราะว่าการทำงานคือต้องไปเจอลูกน้องใหม่ๆแล้วก็ต้องกล้าที่จะ ไปบอกเขากล้าที่จะต้องเปลี่ยนแปลงการทำงานเขาที่เขาทำดีอยู่แล้วเราก็ไม่เปลี่ยนแต่สิ่งที่ไม่ดีเราต้องไปเปลี่ยนให้เขาทำตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ค่ะก็ในส่วนของตัวเองนะคะสิ่งที่กล้าแรกคือจากเดิมที่เป็นคนที่อารมณ์ร้อนแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองก็คือเป็นอารมณ์ที่เย็นขึ้นนะคะฟังคนอื่นได้มากขึ้นนะคะแล้วก็ยอมรับในส่วนของคนอื่นได้มากขึ้นถ้าเป็นยุคแรกๆทุกคนน่าจะรู้ว่า ในในส่วนตัวของหนูแล้วเป็นคนที่อารมณ์ร้อนแล้วก็คือไม่ฟังใครเอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่แต่ณตอนนี้ก็คือฟังมากขึ้น แล้วก็เอาคำพูดของแต่ละคนที่เรามาบอกเรามาเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้ตัวเองอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ค่ะ
ในอดีตทำไมยันต้องเป็นคนที่มีอารมณ์รุนแรงหรือว่าไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น
ก็ในในส่วนของตัวเองก็คือเป็นลูกคนโตนะคะความคิดของตัวเองต้องเป็นใหญ่ที่สุดพูดแล้วต้องทำก็จากเดิมที่ที่เป็นคนอารมณ์ร้อนนะคะทุกคนก็คือไม่กล้าเข้าหาไม่กล้าเข้ามาพูดคุยไม่กล้าเข้ามาถามนะคะพอเราหลังจากเปลี่ยนไปทุกคนคือเข้ามาถามมากขึ้นให้รับคำปรึกษามากขึ้นเราก็ได้มีประสบการณ์มากขึ้นเพราะว่าเราเอาประสบการณ์มาบอกน้องๆรุ่นถัดไปว่าให้ทำยังไงไม่อยากให้เจอกับปัญหาที่เราเคยเจอมาค่ะ
มันมีจุดอะไรที่เราคิดว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง
หนึ่งคือความรับผิดชอบของเรามากขึ้นสองเป็นผู้นำ แล้วก็สามได้ไปอบรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นอบรมภายในหรือภายนอกองค์กรที่เราได้ไปศึกษาแล้วเราก็ได้ไปศึกษาต่อปริญญาตรีด้วยเราเข้ากับคนมากขึ้นหลายหลายคนหลายๆความคิดทำให้เราได้เปลี่ยนค่ะ
ค่ะ จากที่ยันเล่ามาก็คือใช้อารมณ์เป็นที่หนึ่งเนาะแล้วถ้าสมมติว่าเราจะไป เอาประสบการณ์ของเราไปสอนน้องๆทีมงานว่าการใช้อารมณ์มันไม่ดี แล้วก็จะไม่มีใครเข้ามาให้รับคำปรึกษา ยันจะแนะนำน้องๆยังไงบ้าง
สิ่งหนึ่งที่ต้องสอนน้องนะคะก็คือบอกเขาบอกได้เหตุและผลก่อนว่าเหตุและผลนั้นคืออะไรแล้วเราก็บอกว่าเมื่อก่อนพี่ก็เคยเป็นคนแบบนี้นะการลองลองเปลี่ยนดูซิลองทำดูซิลองปฏิบัติดูซิคือหนึ่งคือเราต้องฟังคนให้มากขึ้นและดูว่าการเปลี่ยนแปลงหรือชีวิตการทำงานของเราจะดีขึ้นไหมแต่ถ้าสมมติว่าบอกแล้วน้องไม่ทำตามเราก็คงจะต้องสอนต่อต่อไปจนกว่าน้องเขาจะปฏิบัติตามเมื่อเขาโตแล้วเขามีความคิดในการทำงานเขาก็จะยอมรับในส่วนตรงนั้นค่ะ
ทำไมยันถึงมีความผูกพันกับองค์กรของเรา ซีพีแรม ซึ่ง ซีพีแรม ให้อะไรกับยันบ้างคะ
ก็ส่วนหนึ่งนะคะก็คือเข้ามานะคะด้วยความที่แบบว่าเราทำงานแบบพี่เป็นน้องนะคะคือทำให้เหมือนกับเป็นครอบครัวนะคะแล้วก็สิ่งที่ให้ก็คือให้ประสบการณ์ให้การเรียนรู้ให้อะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของด้านการศึกษาด้านฐานะนะคะที่ที่พัฒนาขึ้นมานะคะ
สุดท้ายนี้ก็อยากให้ยันฝากข้อคิดถึง น้องๆรุ่นใหม่ๆอะค่ะที่เข้ามาทำงานที่ ซีพีแรม ค่ะ
ก็สิ่งที่อยากฝากน้องๆนะคะก็คือการทำงานนะคะมันไม่สวยหรูเหมือนกับที่เราเรียนอยู่ในห้องเรียนในห้องเรียนคือเป็นทฤษฎีในการทำงานนะคะแต่ชีวิตจริงที่เราต้องมาเผชิญไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสังคมนะคะการเรียนรู้เท่านั้นที่จะทำให้เราเติบโตและเป็นคนที่มีคุณภาพในองค์กรต่อไปค่ะ
จากที่พี่ได้พูดคุยกับยันในวันนี้พี่ก็มานึกถึงตัวเองซึ่งพี่จะโชคดีกว่ายันในหลายๆเรื่องคือพี่จบปริญญาตรีมาแล้วมาทำงานพี่ต้องชื่นชมในในส่วนของตัวเราอ่ะที่เราอ่ะเริ่มจากที่ว่าเรียนมัธยมแล้วก็มาศึกษาต่อจนจบปริญญาตรีในขณะที่ทำงานไปด้วยซึ่งมันจะเป็น แนวความคิดที่ต้องเอาไปต่อยอดหรือว่าสอนน้องๆให้เห็นถึงความพยายามแล้วก็ที่เราประยุกต์ใช้ที่เราเรียนลีนอ่ะมันก็คือการลดละเลิกในกระบวนการต่างๆที่มองว่าเราก็มีศักยภาพในการบริหารจัดการการวางแผนผลิตซึ่งน้องๆอ่ะก็น่าจะเอาแบบอย่างของเราไปใช้ในการทำงานพี่เห็นว่ายันอ่ะยังมีความพยายามต่อสู้แล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆได้ซึ่งถ้าเรามีปัญหาอะไรก็คือสามารถมาคุยได้กับพี่ตลอดเวลาวันนี้ก็ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ